โอ้ย
เอา
เงือดไหล มึงบ่เคยเห่าคนสวยบ่หมานี่
พี่บ้ามาแต่งได้เนาะบัด
โอ้ยเนาะ
เป็นหยัง
ไม่ไล่หมาข่อยโอ้ยไอ้สุดรอไอ้สุดรอ ข่อยย่างไก่มาทั้งนั้นหมาเห่าข่อยแตกโลโลอยู่โอ้ข่อยละเงือดไหลข่อยก็เลยถือไม้ไล่หมา
มันเฮาพี่บ้าวะ
โอ้ย เจ้าก็เว้าไปทั่วเนาะมันเห่าคนสวย โอ้ข่อยหนักข่อยหนัก
โอ้ยมามันบ่ฮู้ดอกผู้ใดผู้สวยบ่สวยนะ
โอ้ข่อยหนักข่อยโปงก่อน
ฮู้จักแต่พี่บ้านะมานะ
โอ้ย
แม่นหยัง
อีพอ
โอ้บ่ต้องเอิ้นปานนั้นดอก
สามารถผู้จบผู้งามแท้อาย
บ่ต้องยองค่อยขนยองค่อยไล่แล้ว
ป้า ทรงผมนี่ได้แต่ใดมาทรงผมนี้เจ้าได้แต่ใดมาทำไมเจ้าหล่อเยี่ยงนี้
ด่าก็ได้ โอ้ยคนรอเนาะ บ่ต้องยองค่อยดอกคนยองค่อยไล่แล้ว
โอ้ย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 หุ่นแหม มาดแมนสระเบออึบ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 
อีนี่แม่ บ่ฟังตัวนะเวลากูเว้าหยังบ่ฟังตัวนี้นะ
เอา ข่อยย่องเจ้าอยู่แหม่
ก็บอกว่าบ่ต้องยองกูรออยู่แล้ว
โอ้เจ้ารออยู่แล้วติโอ้ไอ้สุดหล่อ
เออ ด่าเลยด่าเลย
โอ้ยบักสันดาน
โอ้ เออจังซั่นแน่ กูเบื่อคนยองกูเบื่อกูบ่ต้องการ
โอ้
เออ
ย
มีหยังเว้ามา
บักเห็บหมา
เออนั่นล่ะกูทึกใจกูละบัดเนี่ย โอ้สักตายเลยแม่
โอ้ ยนะ
แม่หยัง
โอ้ย ไอ้น่าเห็บหมา
พอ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 
เนี่ยเนี่ย
ยองเนี่ยก็ได้ดอก
จะมาเล่นหัว พี่เด้อน้อง
คันว่าด่าก็ด่าโพดด่าโผ
เอา ว้ายมาให้ย่องก็ว่าติตัวข่อยเอาบักพร้าวมาขายข่อยเอาบักพร้าวมาขาย
แม่นหยัง
เดี๋ยวสามหน่วยสุดท้ายแล้ว ไอ้เอ้ย
มันมีนวลบ่เดี๋ยวนี้มะพร้าวนะ
นี่ล่ะเนาะ เอ้า
บ่ยากปานใดดอก
เอ้า
มะพร้าวพี่บ้าวนะไม่ได้ยากวะ
ถุงข่อยเสีย
เป็นอย่างนี้
ถุงใส่บักพร้าวข่อยเสีย
ย่างไปเอาไปกลับไปเอาอยู่บ้านมาไป
โอ้ ยสงสัยสิแม่ตอนข่อยแล่นหนีหมาเหรอเบิ่งสวง
กล่องบ่คือ
โอ้ โอ้ โอ้ยเมีย เมียข่อยย่างเหี่ยวบักพร้าวมาเนี่ยเดี๋ยวสามหน่วยสุดท้ายแล้วจังใดก็บ่กล้าว่าอีดอกเว้ยไอ้สุดรอ ซื้อซอยข่อยเนี่ย ข่อยขายถือถือหน่วยละยี่สิบบาท เดี๋ยวสามหน่วยสุดท้ายแล้ว
ให้ค่อยเหมา
ใกล้สิเบิดแล้วเออเออข่อยเทเจ้าเหมาเดี๋ยวข่อยลดให้ได้บ่
ต่อได้บ่ล่ะ
เออเดี๋ยวข่อยสิลดให้
เจ็ดสิบบาทเบิดนี้เจ็ดสิบบาทพอ บ่ต้องคุยกันหลาย
เท่าไหร่ก่อน
เจ็ดสิบ
บักพร้าวข่อยสามหน่วยนี่เจ้าสิให้ข่อยเจ็ดสิบติ โอ้
มันเป็นหยังก็ต่อ ต่อได้ทำนี้นะได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอาบ่ยากปานนั้นนี่ดอกเด้
บ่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 คันมือนี่สามหน่วยเนี่ยข่อยขายหน่วยละยี่สิบบาทเนี่ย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  คันมือนี่ข่อยขายบ่ได้ในราคาห้าสิบนี่ข่อยบ่ขาย
บ่ขายก็บ่ขายก็บ่ได้งอซื้อปานนั้นคันต่อบ่ได้เจ็ดสิบข้อยก็บ่เอา
โอ้ ยมึงเงินมาง้อหลายเถอะเนาะบาทที่นี่
จักก็มีนวลบ่มีนวลพาวเพิ่นก็ได้
เป็นหยังสิบ่มีนอนบักพร้าวน้ำหอมอย่างดีพุ่นเฮ้ย
เอามาที่ละเอา เอามาเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เออ
โนบ่ได้กันดอกมื้อนี่
เอาแล้วแต่เด้อแล้วแต่เด้อไป
คันเจ้าบ่ขายสามหน่วยห้าสิบอย่าคิด
ไปเลยไปไปทางเก้าพูดไป
โอ้คัน คันเจ้าบ่ซื้อสามหน่วยห้าสิบนี่อย่าคิดว่าข่อยสิขายให้
หาค่ายเลย ไปให้มาเฮาโลโลรถไป
ไปแน่นอนต่อก็ต่อคักต่อแน่โพดสามหน่วยเจ็ดสิบวะเนี่ย
โอ้การค้าการขายมันก็ต้องมีต่อกันแน่
คันซื้อข่อยสามหน่วยห้าสิบข่อยสิขายให้เดี๋ยวนี้
เฮ้ยบอบอแข็งแข็ง
คันสามหน่วยเจ็ดสิบข่อยบ่ขายมื้อนี้เลยข่อยก็บ่ขาย
แข็งโพด บ่เอาบ่ได้จำน้อยเจ็ดสิบค่อยก็บ่เอา
เออมื้อนี้เฮาบ่ได้กันดอกเฮ้ย
ไปซะ
ไปแท้ละ
พูนไปทางพุ่นทางพุ่นมาไล่พุ่นทางพุ่นนะไป
เจ้าสิเสียข่อยบ่
เสียหยัง
มื้อนี่ข่อยบ่ได้ขายแค่สามหน่วยนี่เด้ ข่อยขายมาว่าเป็นหน่วยที่เนี่ยเนี่ยสามหน่วยนี่ก็สิร้อยแล้ว ข่อยขายมาข่อยขายหน่วยละยี่สิบบาทสามหน่วยห้าสิบบ่มีไผต่อข่อยจักคำ
ขาวบ่มีนวล อ้าวค่อยต่อเป็นคนแรกเนี่ย
มีเจ้าอยู่ผู้เดียวมาต่อข่อยสามหน่วยเจ็ดสิบ ชอฝันไปเสียเถอะฉันไม่ขายเธอหรอกเฮ้ย
ไปพุ่นนะไปทางพุ่นนะ กูก็บ่ได้เงินคือกันละ ขอต่อทำนี้ก็บ่ได้แล้วแต่แล้ว